สาวก Camry ห้ามพลาดคลิปนี้ คันนี้ Camry เข้าใหม่สดๆร้อนๆราคาโคตรดี ปีโคตรใหม่ พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหา Camry ตัวพรีเมียม อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับรุ้งเพชรยนต์อีกแล้วนะคะพี่ๆในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะวันนี้รุ้งขอพี่ๆมาตัดกับ Camry นิดนึงนะพี่ๆนะหลังจากลงอัลติสมาหลายคลิปแล้วนะคะ ขอพามาดู Camry สักนิดนึง มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะคะพี่ขามันอยากรีวิวมากเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium Sunroof นะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆนะเป็นรถปี 2020 นะคะพี่ๆขาราคาก็ดีนะพี่นะเป็นตัวไฮบริดนะ แจ้งก่อนตัวไฮบริดนะพี่รถปี 20 ราคาดีมากเลยนะคะราคาอยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทนะคะพี่ขา ดีไซน์สวยนะคะภายนอก luxury ภายในโคตรดู luxury ยิ่งกว่านะพี่นะอ่ะ ข้างนอกเนี่ยทรงเขาด้วยเป็นสีดำเนาะพี่มันก็จะมีความดูสปอร์ตดูเท่นะคะแล้วก็มีความ luxury แบบเบาๆนะพี่เนาะแต่ภายในเนี่ย luxury สุดๆเลยพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาอยู่นะคะคันนี้นะคะแนะนำเลยจริงๆนะคะพี่ๆขาอ่ะไม่รีรอไม่รอช้าแล้วนะคะตอนนี้รุ้งอยู่ที่ โรง3นะคะโรงเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะอ่ะ ไม่รีรอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะพี่เนาะ บริษัทเพชรยนต์เนี่ยสาขา1นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีนะคะกรุงเทพมหานครสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะมาดูสภาพแรกเข้ากันเลยนะคะบอกเลยดีไซน์สวยมากนะคะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นไม่มีช้ำเลยนะคะอ่ะมาดูจากฝากระโปรงก่อนเลยคุณพี่นี่นะคะฝากระโปรงนะคะพี่ขาสันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะรับประกันเลยพี่รถเนี่ยสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ขาสวยสวยๆเดิมๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสวยมากๆเลยอ่ะไฟหน้านิดนึงคุณพี่ขาไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ขานี่ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้พี่สวยเหมือนคริสตัลเลยนะคะไฟใสๆแจ๋วๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาไม่มีรอยขูดขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้นะพี่เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้แล้ว 2 จุดเรียบร้อยนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะไฟตัดหมอกนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเหมือนกันนะคะพี่ขานี่เข้าใหม่สดๆร้อนๆด้านหน้านะคะดีไซน์ด้านหน้ามีโครเมียมตัด1เส้นนะคะสวยๆเลยโคตร luxu เลยนะพี่นะสวยเดิมแท้แน่นะคะอ่ะ มาดูต่อนี่นะคะกันที่นี่เลยนะคะกันชนนะพี่ๆนะตัดด้วยสีเทาเงา นะคะสีเทาเงาสวยๆเดิมๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ นะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากจริงนะคะสวยมากๆเลยนะคะมาต่อกันนิดนึงคุณพี่ที่นี่เลย โป่งซุ้มล้อนะคะพี่ขาดูได้เลยแนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะต้องขออภัยนะพี่คันนี้สภาพแรกเข้านะคะอาจจะมีแบบคราบสิ่งสกปรกนิดนึงนะพี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ มาดูล้อแม็กต่อเลยนะคะล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะคันนี้ดิสเบรกหน้าหลังมีให้แล้วเรียบร้อยยางได้ยางปีใหม่มากๆนะคะ วิหนูเห็นผิดปะเนี่ยนะคะคุณพี่ดู หนูนึกว่าหนูเห็นผิดนะคะยางเป็นยางปี24ค่ะคุณพี่ยางปีนี้เลยนะคะคันนี้ยางปี24พี่โคตรใหม่เลยนะคะยางใหม่โหใช้งานได้อีกยาวนะคะนี่ คันนี้ใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะพี่ขานี่แล้วก็มีคำว่าไฮบริดนะคุณพี่นะ นี่อยู่แก้มซ้ายแก้มขวาด้านหลังก็มีนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ขาแล้วก็ขอบกระจกเนี่ยจะมีดีไซน์โครเมียมตัดนะคะสวยๆเลยพี่สวยมากนะคะคันนี้สวยมากจริงนะคะแล้วก็นี่คุณพี่ขานี่ กระจกนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะพี่ขามีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมอยู่ครบแน่นอนนะคะอ่ะมือจับนะพี่ๆนะนี่มือจับสีโครเมียมสวยๆเดิมๆค่ะคุณพี่ขอพาพี่ๆไปดูภายในนิดหนึ่งคุณพี่ขา มานะคะนี่นะคะอุ้ยกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆอ่ะ นะคะนี่นะคะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ นะคะเบาะค่ะคุณพี่มาเริ่มจากที่เบาะเลยเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่ขาสวยๆเดิมๆนั้นนะคะตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์เขาเก๋มากๆเลยนะดีไซน์ดู luxu มากๆมีความแบบตัดลายไม้นะคะสวยๆแบบนี้ที่พักเท้านะคะพี่ๆขากว้างๆแบบนี้เลยนะมาในฝั่งของประตูนะคะพี่ๆขานี่ดูได้เลยนะคะฝั่งของประตูนะคะมีช่องเก็บของเล็กๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้กระจกออโต้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าแล้วก็มีไฟด้านล่างให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่ เสาบีกันนิดนึงขออนุญาตพาแวะนิดนึงนะพี่นะเสาบีเนี่ยดูได้เลยคุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับนะคะทุกอย่างเดิมๆแน่นอนพี่รับประกันเลยพี่ได้รถดีๆไปขับอย่างแน่นอนนะคะรถที่นี่สวยทุกคันจริงๆนะคะอ่ะไปต่อไม่รอแล้วนะพี่ๆนะอ่ะใครที่ชอบก็รีบตัดสินใจเลยนะเพราะมีคันเดียวนะสวยมากสวยมากจริงนะคุณพี่อูนะคะสวยมากจริงนะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลยคุณพี่นี่นะคะ เนี่ยมาในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ขานี่ขออนุญาตเอานี้ลงก่อนเลยคุณพี่ นะคะ เอานี้ลงก่อนเลยนะคะสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะคันนี้นะเบาะสามารถปรับได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นตัวพรีเมียมนะพี่เป็นพรีเมียมซันรูฟเนาะเบาะสามารถปรับได้นะคะใช้งานได้ง่ายมากเลยนะคะแล้วก็นี่นะคะมีหน้าจอนี่ปรับเบาะให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขานี่ ดีไซน์เขาเก๋มากๆเลยนะคะมากับความแบบสะดวกสบายนะคะความน่าใช้งานความ luxury เนาะมาแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมแท้แน่นอนเบาะหนังๆตึงๆแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ ด้านหลังนะคะจะมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาแล้วก็ที่เสียบสาย USB มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านหลังโซนด้านหลังเนี่ยคือกว้างๆเลยนะคะแล้วก็มีม่านบังแดดนะอยู่ที่ประตูนะคะกับด้านหลังม่านบังแดดมีมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกได้เป็นกระจกออโต้นะคะพี่ขาแล้วก็มีช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะพี่ๆอ่ะไปต่อเลยนะคะพี่ๆขามาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนะคุณพี่นะ นะคะด้านหลังนะพี่มีดีไซน์แบบนี้ค่ะโครเมียมตัด1เส้นนะคะพี่ๆขาแล้วก็ไฟท้ายนะเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูนิดนึง นะคะไฟท้ายนะพี่ๆได้เป็นไฟ LED Light Guiding สวยๆแบบนี้เลยนะคะดวงแดงๆโตๆนะคะแล้วก็ความแสดงเป็นไฮบริดอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะโคตรเท่นะคะโคตรเท่พี่ดูหรูสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะไปต่อค่ะคุณพี่ด้านหลังนะคะพี่ๆขานี่กว้างๆแบบนี้เลยอ่ะต้องย้อนแสงนิดนึงคุณพี่นี่ กว้างๆแบบนี้เลยสามารถจุของได้เยอะนะคะสำหรับคันนี้นะดูได้เลยโครงสร้างเขานะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะพี่นะน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะนี่ยางอะไหล่ค่ะคุณพี่ ยางอะไหล่นะคะมีให้ครบยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะคะพี่ขาแล้วก็ซีลทางมะพร้าวอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงต้องขออภัยซีลทางมะพร้าวสีครีมไข่สีเดิมโรงงานแน่นอนนะคะพี่ขาคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะโครงสร้างเขาอีกสักหน่อยคุณพี่มานะคะโครงสร้างนะคะได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะพี่ๆขาดูได้เลยนี่นะคะ ไฟแท้ไฟเดิมไทโคอิโตะค่ะ นะคะไฟแท้ไฟเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มราคาอยู่นะพี่นะคุ้มราคามากๆเลยนะคะพี่ขาเพราะพี่ได้รถปีใหม่เนาะและราคาคือดีมากจริงๆนะคะดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะเดี๋ยวรุ้งลองสตาร์ทรถให้พี่ๆฟังดีกว่านะคะว่าตัวไฮบริดเนี่ยมันจะเงียบขนาดไหนนะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ เอาลงสักครู่ นะคะ คุณพี่นี่ บอกเลยโคตรดีนะคะขออนุญาตปัดยุงนิดนึงอ่ะมาต่อกันเลยนะคะนี่ดีไซน์เขาพี่สวยมากนะคะสวยมากจริงนะคะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะพี่ๆนะ นี่นะคะดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะพี่ขาให้ดูเลยนะ ทุกอย่างนะพี่ขาคิดมาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะดีไซน์เขาสวยมากจริงๆนะคะอ่ะมาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะปุ่ม push start นะคะพี่ๆนะปุ่ม push start คันนี้นะ จะอยู่กันที่ด้านขวานะคะ ขออนุญาตนะพี่ๆนะ นะคะด้านขวา ขออนุญาตมันอาจจะต้องส่องนิดนึงนะคุณพี่ อ่ะปุ่ม push start นะคะจะอยู่ทางด้านขวาเลยนะคะพี่ขาปุ่มสีฟ้าเลยนะคะ มีการเลื่อนถลายไฟสูงเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ ที่เปิดฝาท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อย ที่เปิด ฝาถังน้ำมันนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะมาต่อเลยนะคะที่ปุ่ม Traction Control นะคะพี่ขากระจกออโต้4บานเลยนะคะพี่ขาแล้วก็ ที่ล็อกรถนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยนะคะมาต่อที่พวงมาลัยเลยคุณพี่สวยมากนะคะดีไซน์สวยมากจริงๆนะคุณพี่นะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ขาพวงมาลัยเนี่ยคือดีจริงๆนะคะพี่ขาฟังก์ชันเขาเยอะแยะมากมาย มี push control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ พี่เชื่อใจได้เลย พี่จะได้รถที่ดีไปขับอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันเลยนะคะที่นี่ นี่นะคะคุณพี่ขาคอนโซลกลางนะคุณพี่นะ คอนโซลกลางนะพี่นะหน้าจอ touch screen นะคะ หน้าจอได้เป็นหน้าจอ touch screen แตะได้ปกติเลยนะคะ พี่ๆแตะได้ปกตินะจ๊ะแล้วก็นี่คุณพี่นะ ดูได้เลยเมนูนะคะ home อะไรมีเรียบร้อยนะคะ ใส่ซีดีฟังได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะอ่ะยังไม่จบนะคะ พี่ๆขามาดูต่อเลยนะคะ พี่ๆตรงนี้ แอร์นะคะได้เป็นแอร์ปรับออแอร์นะคะได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ขออภัยด้วยนะคะพอดีพูดผิดเนาะแอร์ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะพี่ๆนะ สวยเดิมแท้แน่นอนเนี่ยจ๊ะดูได้เลยดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะพี่ๆนะคะ ดีไซน์เขาสวยมากจริงๆหนูชอบมากๆเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะต่อเลยนะคะพี่ๆขาที่นี่ มาต่อที่ด้านล่างนะคะพี่ๆนี่นะคะ เกียร์นะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะพี่ๆขาหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆเดิมๆมีไฟให้แล้วขับสะดวกขับง่ายแน่ๆนะคะพี่ๆขาแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะพี่ๆนะทุกอย่างมีให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่ขา พี่ๆอาจจะไม่เชื่อ แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ เบาะคุณพี่ นี่ค่ะ เบาะติดแอร์นะคะ คุณพี่ขานี่ขออนุญาตเปิด เบาะติดแอร์ค่ะ คุณพี่นั่งก็คือเย็นๆเลยจ้ะนะคะเบาะทุกเบาะนะคะ ของเขาคุณพี่ขออภัยด้วยอ่ะ เบาะทุกเบาะของตัวนี้นะพี่นะ ติดแอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเบาะจะเย็นๆเลยนะพี่นะนี่นะคะ เย็นมากนะคะ พี่ขาเบาะเขาจะเย็นๆเลยนะคะ เย็นๆสบายๆเลยนะคะ พี่ขาคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะอ่ะมาในส่วนของด้านบนต่อเลยนะคะพี่ๆขาด้านบนนะนี่ดูนิดหนึ่ง นะคะ ข้างบนเนี่ยจะมีซันรูฟนะคะ พี่ขามาให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ขออนุญาตเปิดซันรูฟนิดนึงนะคะ นะคะ ซันรูฟใช้งานได้ปกตินะคะ พี่ๆขานี่เดิมๆเลยนะ สวยมากนะคะ สามารถแบบขับรถชมวิวอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับซันรูฟนะคะนี่ปิดตรงนี้ได้เลย นะคะดีไซน์คือดีมากจริงๆนะคะพี่ๆขา สามารถเปิดแบบนี้ได้ด้วยคุณพี่ นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะจ๊ะคันนี้ซันรูฟมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะที่ปิดก็มีนะพี่นี่ที่ปิดก็มีนะพี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ว่าเปิดแล้วจะไม่มีที่ปิดมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆนะอ่ะดูได้เลยนุ่นม่านบังแดดฝั่งนู้นยังไม่ทันเอาออกเลยนะคะยังไม่ทันเอาออกเลยคุณพี่ขานะคะ คุ้มค่าจริงๆนะสำหรับคันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะพี่ๆอ่ะต่อไปเนี่ยเรามาดูต่อเลยนะคะพี่ๆมา เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยพาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะคะพี่ๆขาไปกันเลย มาค่ะพี่ๆขาเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยเนี่ยบอกเลยมาเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูเลยนะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ๆขาอ่ะเรามาดูที่ห้องเครื่องก่อนเลยรับประกันเลยนะคะ พี่ขาดูหม้อน้ำเดิมๆเลยนะเนี่ยค่ะเครื่องยนต์นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ คุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ พี่ขารับประกันเลยนะ รถไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะคะน็อตทุกอันคุณพี่ดูนะคะ ไม่มีขันไขขยับอย่างแน่นอนนะคะ พี่ขาแล้วก็นี่เลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะพี่ดูได้เลยนะนี่ ทุกอย่างนะคะพี่ขาจริงใจต่อลูกค้าแน่นอนนะ ที่เพชรยนต์ไม่รับรถที่แบบชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนนะพี่นะ เชื่อใจได้นะคะ เรามาเปิดมามากกว่า 24 ปีแล้วนะคะ พี่ๆขาเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบแผ่นฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดหลุดไปนะคะ พี่ขาอ่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะ วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คันนี้ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Sunroof นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถปี 20 นะพี่ราคาอยู่ที่ 929,000 นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเนาะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 16,000 เท่านั้นนะคะอ่ะ วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ